นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานโปรไฟล์โปรเจคเตอร์นะครับ วิธีแรกวิธีเริ่มต้นเลยก็คือเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเปิด main switch นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันก็เครื่องก็เริ่มทำงาน นะ ถัดมาถ้าเราต้องการวัด แบบโปร่งแสงนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ นะนี่ก็คือแสงส่อง แสงส่องลองวัดชิ้นงาน ชิ้นงานที่ใช้ก็จะเป็นเพจเล็กๆนะครับ เดี๋ยวลองจับยึดชิ้นงาน จับยึดชิ้นงาน นะครับ จับยึดชิ้นงานไว้นะ จับยึดไว้พอประมาณเอาแค่ชิ้นงานอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ลอง ปรับความความชัดนะครับ โดยใช้ตรงนี้นะไม่ชัดขึ้นเลย ไม่ดีขึ้นเลยว่ะ อ่าตรงนี้ชัดนะ เห็นภาพชัดนะ โอเคนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับ set set ศูนย์นะครับ ตามแกน นะตอนนี้อยู่ศูนย์แล้ว นะเราเลื่อนชิ้นงานหาตำแหน่ง ที่ต้องการจะวัดนะครับ ถ้าต้องการจะวัดจาก ความยาว ของฐานสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ก็เลื่อน หาตำแหน่ง อ่าสมมติตรงนี้ได้แล้ว ปรับจอ ตอนนี้ชิ้นงานมันยังไม่ไม่ขนาดไม่ขนาดนะ เดี๋ยวลองปรับชิ้นงานกันชิ้นงานขนาดแล้ว ตรงนี้ปรับในแนวแกน y แกน y แกน x นะครับ ตอนนั้นเราเปิด ตัวอ่านค่านะครับ x ศูนย์นะ x ศูนย์ y ศูนย์แล้ว เราจะอ่านในแนวของแกน แกน x นะครับ ก็เคลื่อน นะครับแกน x ไป จริงๆเคลื่อนทิศทางไหนก็ได้นะ แต่อันนี้เราเคลื่อนมาทางลบ นะครับ วัดความยาวของฐานสามเหลี่ยมตัวนี้ปึ๊บ ก็อ่านค่าได้เท่ากับ สองจุดเก้า หกสอง นะอันนี้ความชัดขึ้นอยู่กับการมองด้วยนะ คราวนี้เราจะดูทิศทางแกน y นะครับ เรากลับไปที่ศูนย์ ทิศทางแกน y กลับมาให้ตรงตรงกลางก่อน เพราะว่าแสงตรงกลางค่อนข้างชัดนะครับ ชิ้นงานอาจจะยังไม่ค่อยได้ศูนย์เท่าไหร่เดี๋ยวปรับ อ่าไม่ได้ไม่ขนาดนะ เซต y เซตศูนย์ของแกน y นะครับ พอปรับแกน y ได้ที่แล้ว เราเซตแกน y แล้วก็หมุน หมุนขึ้น หาความสูงของไอ้ตัวสามเหลี่ยมเนี้ยนะ ปึ๊บ ห้าจุดสี่ เนาะประมาณ ห้าจุดสี่ มิล นะครับ อันนี้ก็คือการวัดเบื้องต้นนะครับ ขนาด x y นะ การใช้งานโปรไฟล์โปรเจคเตอร์นะครับ
กำลังปรับอยู่นะ
ตอนนี้กำลังใส่ชิ้นงาน กับ อุปกรณ์จับยึดนะครับ ตัวนี้ตัวจับยึดเป็นแผ่นกระจกนะครับ ตอนนี้กำลังปรับแกนของชิ้นงานให้ได้ x y ให้ได้ศูนย์อยู่นะ การปรับชิ้นงานเครื่องค่อนข้างเก่าก็จะใช้เป็นการ ปรับโดยใช้มือ ปรับได้ยังไอ้กล้อง เอาใกล้เคียงก็ได้กล้อง หาไม่เจอ ต้องหมุนต้องหมุนแกนช่วยด้วย เราวางไปก่อนแล้วเราหมุนแกน x หาหาก่อน มันปั่นนี่อะไรเนี่ยเอาแล้วกูอัดเสียงด้วยเข้าแล้ว
ตัดออกตัดออก
วางไปก่อน มึงหมุนแกน เออ แกน x ตัวนู้นแหละ ตัวนู้น หาก่อน อ่า วิ่งมาให้มันกลางก่อนก็ได้ ปรับมุมแกนนะครับ ให้ชิ้นงานมาอยู่ตรงกลางก่อน เทเบิลน่าต่อไปได้อยู่ เอาประมาณนึง กระวายขึ้นไปให้งานเราอยู่กลาง เอาเราเซตทิศทาง y ก็ได้ง่ายดี เส้นกลาง เส้นกลางแตะขอบบน แล้วเซตศูนย์ที่จอ ไม่เราให้เส้นนี้ อันนี้คือเส้นอ้างอิงศูนย์กลาง เราเอาเส้นศูนย์กลางแตะขอบบนชิ้นงาน เราจะวัดจากบนลงล่าง เราก็เอาตัวนี้หมุนขึ้นไปให้ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัว y อ่ะ ให้ดูขอบให้ตรงพอดีอะ ขอบงานพอดีปึ๊บ คิดว่าพอดียัง อ่า พอดีแล้วเซต y เป็นศูนย์ ตัวล่างอ่ะ เออ ศูนย์ปุ๊บ แล้วเราก็หมุนแกน y หาให้มันทาบอีกด้านหนึ่งของวงกลม อ่า โอเค อ่านค่าได้เท่าไหร่ สี่จุดสองแปดสอง ก็ประมาณนี้เมื่อกี้ก็ได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าที่เฉลยเขาทำไว้ สี่จุดศูนย์ โอเค กล้องประมาณนี้ คนต่อไป